สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวเด้อ
คือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้คนมาคือกันไว้แจ้งอยู่บ่
คือนี่ไหน
หือ
ไข่แท้
เอาจังเห็นเนาะ
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
คือกันอยู่บ่
แม่ว่าบ่คือปานใด
<laughs> คือปานใดเนาะ
คนนอกว่าคือกัน
โอ้ยเนาะ เรื่องก็40เข้า40เลย
คุณยังกันเช้าอยู่ติ
ยังเช้าคือได้จังได
มัน กลายครึ่งเลยเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อหรือว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปข้างนอกหลายมื้อหลายวันเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่า ฤดูเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยก็ต้อง ได้หยุดเกี่ยวข้าวทั้งซอยทั้งคุณแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย คนเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะคนเข้ามัดเข้าแน่หลายสิ่งหลายอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ก็มีFC ว่า ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ บางคนก็ทักถามเข้ามาว่า เป็นหยังบ่าวสีคือช่วงนี้คือบ่เห็น ค่อยออกไปข้างนอก เป็นหยังคือบ่ได้ค่อยไป หาน้องไอเดียไปหา ถ่ายทั้งพุ่นทั้งพี่ มื้อนี้ก็สิ ตอบ ให้พี่ให้น้องฟังนำกันในคลิปนี้พี่น้องเนาะ มีสองอย่างพี่น้องเนาะที่ บ่ได้ออกไปกัน หนึ่งมากกับ ค่าเกี่ยวข้าวซอยน้ำพุ่นแม่แน่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว อยู่สองคนเกี่ยวสองคนเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะงอมๆอยู่ในกระบะเพิ่น เฮาก็เลยต้องจำเป็นต้องหยุดก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ หยุดก่อน หยุดอยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคุณพ่อก่อนคุณแม่คนข้าวคนน้ำพี่น้องเอ๋ยเนาะ แล้วก็ สองพี่น้องเอ๋ย เป็น อันนี้พี่น้องเนาะเป็นรถ ของบอซีพี่น้องเนาะมันมีปัญหาน้ำมันมันซึม จากบอนที่อันนี้ก็ บอนว่าบอนฝาปิดพี่น้องเนาะบอน จักบ่จักคำบอกพี่น้องเนาะมันซึมออก เวลาเราเติมลายบ่มานี่เติมสมัยสำนึงนี่ มันซึมออกไหลลงมาฮอดจักฮอดพี่ แด อันนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เขาหาห้านสร้างห้านเวียดในบ้านนี่ให้เขาเจ้าแปลงให้ ยังคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยว เขาหาอีกห้านหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นว่าให้เปลี่ยน อันนี้เพิ่นว่า เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเพิ่นว่า 2,000 บาทเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ เปลี่ยนใหม่เบิดเลย แต่ทางบ่สีได้ว่า ป้าโตว่ะแพงแท้ว่ะ <laughs> แต่ อันนี้พี่น้องเนาะ ถ้าเราขี่ไปแถวใกล้ธรรมดานี่ขี่ไปได้ พี่น้องเอ้ย ถ้าเราเดินทางไกลนี่น้ำมันมันซึมมันร้อนเด้ เพิ่นว่าทางสร้างเรายามมันเกิดไฟ มันระเบิดได้เพิ่นว่า ยานมันระเบิดหรือว่ายานมัน มันเกิดไฟลุกมันสิอันตรายเพิ่นว่า บ่สีเลยยังบ่ทันได้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่า 2,000 บาทบางทีก็ จังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังว่าน้ำรถนี่ไว้ที่หลังก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่รักคือเกี่ยวข้าวน้ำซอยคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเอ้ย รถนี่ยามันตายก็ยามัน <laughs> รถพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอแค่ ให้พ่อให้แม่ สบายเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อย่างเดียวนี่พ่อพี่น้องเอ้ยปัจจัยหลักๆ <laughs> ไปคุณอันมื้อนี้เกี่ยวหน้าเบาเสียงพี่น้องเนาะมื้อนี้ ให้หน้าเที่ยง พี่น้องเอ้ยหน้าเที่ยงหน้าบ้าน โดย ก็คือทางบ่สีก็บ่ได้ออกไปข้างนอกก็ กราบขอโทษขออภัยนำใดๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก กะ เกี่ยวข้าวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวยากแน่ ก็เลย บ่ได้ออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เกี่ยวข้าวกินน้ำก่อนไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำน้ำคุณ แม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นละเพิ่นเกี่ยวน้ำเพิ่นสองคนพุ่นพี่น้องเอ้ย สิไปว่าหยอกว่าหยังคุณแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เกี่ยวอัน สองคนสองเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย งามคักบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้หน้าเทียงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ คนเข้าติดๆกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่างามอยู่พี่น้องเอ้ย สามารถเอาจักรตัดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบนี้ สามารถเอาจักรตัดได้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแดงๆ
เลย
เกี่ยวข้าวงามพี่น้องเอ้ยย่องจะหมู่บ่ย่องก็ย่องเอง
ก็งามทำนี่แหละเนาะว่าไงพี่น้องเนาะเพียง ขี้แหะ
เสียง
ถือว่าสูงเนาะ
เสียงเอิก เขาอีเตี้ย แต่มันตายหรอกเรา
แต่ว่ามันงามพูดจักวันนี้เนาะ
เป็นฉาบโบ้อะ
งามพูดประจัก
บางนานพัก
พอแถวนี้มันปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ยแถวนี้ มันก็สีงามๆเนี่ย
สวนปลูก
ปีนี้ก็สิปลูกคือกันพี่น้องเอ้ยปีนี้ <coughs> บัดเกี่ยวเขาแล้วงัวกินเพื่องกินหยัง สารมันก็ยองเลยบาดนี้ขุดคุมปลูกม่วงแตง
เจ้าบ่สิปลูก เจ้าบ่สิปลูก
ปลูกน้ำกันนี่แหล้วเนาะ
ยันว่าปลูกหมากลกวะ
คือกันหั่นแหละไปปลูกกันได้
ปลูกหมากเดี๋ยวนี้มันบ่ได้คักคากมัน มาเกี่ยวแล้วพี่น้องใครจะเกี่ยวข้าวงาม
มาจับ กล้องมา
3,000 2,000
เดี๋ยวสิเกี่ยวข้าว เบิ่งกัน ให้มันพอกันเอาไม้ให้นะ มันเอาบริเสียง มันนี่เพลงในยังไง
เจ้าบ่ปากก็สิได้ยิน
ปากแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวเด้อ
คือกันอยู่บ่พี่น้องเนาะผู้คนมาคือกันไป แจ้งอยู่บ่
คือนี่ไหน ไข่แฮะ
เขาจะเห็นเนาะ
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
คือกันอยู่บ่
แม่ว่าบ่คือปานใด
<laughs> บ่คือปานใดเนาะ
คนนอกว่าคือกัน
โอ้ยเนาะ เรื่องก็40เขา40เลย
คุณยังกันเช้าอยู่ดิ
ยังเช้าคือได้จังได
มัน ไกลครึ่งเลยเนาะ ตบครึ่งอะไร
หน้าก็ เป็นผอดเป็นเหี่ยวหอยยิ้มหอยย่ำไปบ่เลย
ผู้ลงคนก็ว่าคือ อ้าวบ่สีไป คือบ่เสียงน้อยไป ผู้ลงคนก็คอมเมนต์
ใกล้เคียงกันอยู่ของเอ้ยน้องเนาะลูกหลาน
คล้ายคือกันแท้อะไรเห็นไหม
มันก็ คล้ายๆกันแหละ
มันตระกูลเดียวกันเนาะ <laughs> นี่นะเอ้ย
เลือดนั่นเดียว
ตระกูลเดียวกัน
กันคน
อ๋อ คักอยู่ได้อันนี้ คันเป็นแบบนี้เบิดสิได้เข้าอยู่ดอกเนาะ
เกี่ยวเสียแล้วเสียตรงมือแล้ว
ฮะ
หักอยู่ให้นี่งามนั่นอยู่ มันถึงมือ จ้างก็เยอะ
คันจ้างนี่เบิดหลายพันยกเข้ามา
มันเป็นพันแล้วนี่นะ
ให้หนึ่งได้สำหรับ1,000
แม่นเนี่ย
ให้หนึ่ง
งามซ้ำพี่น้องเลย
ใหญ่นะ
บ่ได้คนว่าพ่อบัดนี้ แม่น
อื่น
พ่อกันบ่
พอกัน อื่นกันนี่คน
มื้อนี้คนเนาะ
เกี่ยวเข่ากัน
เดี๋ยวเขารอบแรงพี่น้องเอ้ย
อากาศเย็น
บัดเบิ่งอันนี้คือเขียวได้เนาะ
ฮะ
ที่คนเดียวโอ้ว่าสีเขียวเขาก็แก่มาเลย
บ่ได้ อันทางไทยเพิ่นเกี่ยวแฮงกว่านี้อีก
มัน เขียวแต่เพื่องไงชื่อ
บ่ทาง
แต่หมากมันแดงได้พี่น้อง
ฝั่งไทยเพิ่นเห็นเขาเจ้าเพิ่นเกี่ยวหน้า เกี่ยวกว่านี้อีกเลย เพิ่นเกี่ยวเลย
โอ้ยเพิ่นเอาเครื่องตัดเนาะน่ะเนาะเพิ่นเครื่องเกี่ยวเพิ่นยำลน
แม่นอยู่
นี่แล้วเกี่ยวเขานะ
แม่นคันว่าสิแก้กว่านี้แม่น บ่ได้น้ำหนักแหละ ยามแดงๆพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปดินบุญบ่บ่สีมัน
เอาว่า <laughs> มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อันกลางเว้นนี่ ตรงเรือบ่ได้ไปครับพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าว บ่ได้ไป ทางเบิ่งตอนแดง
ได้ไปเลย
คันสิได้ไปพี่น้องเอ้ย
คุณโทรคุณไปก็คุณโทร
ไปอยู่ นอนเผาหน้าเด้อ <laughs> ฝากคุณแม่นอนเผาหน้า
นอนมาบ่มื้อแดงสิไปกับอีพ่อ มื้อแดงนี่
โอ้
บ่ดอก
เจ้าไปเขาก็ไปกันเนาะ
เอ้า
ไปละวานนี่เนาะ อยากได้หลายฮะ
ไปแต่บ้านนี่เนาะคืนนี้เขาก็นอนไปคืน
คืนนี้ลงอยู่ว่าเวียนเทียนคืนนี้
โอ้
ยันว่าบ่ลงเวียนเทียน
แล้วว่าเนาะ
อีพ่อก็ลงบ่
โอ้
กันแน่ลง
โอ้คนเขานี่ติดๆกันไปพี่น้องเอ้ย
ทุกปีเนาะ
ลายอยู่
เมืองในคุณแม่
ติดกันก็
เนาะ
คนฟ้าให้นี่นั่นไล่เข้าอยู่ที่ไหน นะ
โอ้ยจะล่มพุ่นนะแถวนะ
เป็นลูกเดียว
ล่ม
เราปลูกผัก ลูกเลย
คันแบบนี้นะข้าเจ้านี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอจะเกี่ยวเกาะมือ
ยากกันเนาะ
ญาติกันเกี่ยว เพราะว่าอัน มันที แต่พรเข้าไปแล้วบึบบึบไป
เย็นเลยเนาะ
อื่นแน่ว่าเขาสิมา กระจ้างทงนั่นนะ
มื้อนี้อกหักเลยพี่น้องมื้อนี้ คุณแม่ตัว
เอา
ว่าสิมีคนงานมามื้อนี้บ่สีเลย
เขาตัวคุณแม่เนาะว่าจะมาเกี่ยวเขาแล้วเขาบ่มา
มา
เว้ากันข้างแน่เนาะว่าสิมาแหละ
แบบบ่ได้มาเลยว่าโอ้ยว่ะ
บัดมาแน่ว่า
ว่าจะเกี่ยวกันเพิ่น
ฮะ
จักเขาว่าสิเกี่ยวกลางคืน
เพิ่นว่าจะเกี่ยวตอนกลางคืนแลง
กลางเว้นเขาว่าเกี่ยวข้าวเขา
เว้นเกี่ยวเขาเจ้าของนะ
เกี่ยวคืนเลย
ตายเด้อวะ
แม่น
โอ้ย
ฟังเบิ่งแกสิเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวแล้ว
โห
ตัวอีก
บ่เกี่ยวหรอกมันลม
ลมเพิ่นกับบ่ย่านกลางคืนใต้เพิ่นก็ได้
มิติใหม่พี่น้องเนาะ
กลางเว้นเกี่ยวข้าวเจ้าของหั่นน่ะกลางคืนว่าแล่นหาเงิน สาธุตัว
หาเงินเพื่อได้ซื้อหมากลงกล่อง ว่าบ่แดงเด้อบ่แดงเด้อ
จ้างไอ้ธงนั่นแหละธงนี่เกี่ยวเองธงนี่
อันจ้างธงนั่นก็พอพี่น้องเนาะ ธงนี่แม่เกี่ยวเองธงนี่
มันใกล้นะ
มันใกล้เกี่ยวเองตัดเอง พอ ติดกันไปเนาะคันคือ
นี่มัน ใกล้บ้านเนาะก็ค่อยเที่ยวไป
แหละพี่น้องเนาะเถียงกัน
เดือนกัน จ้าง เจอตลาดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนกันมาอยู่นำกัน
เบิดสองอันพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกับคนยาวๆเนี่ยมันจะได้เพื่อให้งัวหลาย
ยาวๆบ่ ได้หลายใช้เครื่องนี่
เอาเครื่องเนาะเป็นบ่มีที่อะ ยามมันมีก็เกี่ยวเอาเครื่อง
เนาะ
ตกแรงเหมือนมัน นี่ตอนมันมีเกี่ยวยาวๆเลย
แบ่งกับหมู่ปั้นไปคอหมู่ก็บ่ให้ ยังสิเอาอยู่ว่าบ่ได้บัดป้าถิ่มซื่อ
ชื่อมัน ขาย อันเครื่อง
หลายคนอยู่ว่าสิเอาบัดได้บัดป้า
เอา จัดให้จ้ะ จนหัวปั้นจนว้ายหัว เพื่องว่ะ
เพื่อนก็เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ยังใครก็เครื่องตัดอยู่เนาะ
แมนอยู่เครื่องตัดแบบนึงได้
ตัดขยุขยิ
อันไปเกี่ยวรับจ้างนี่เขาเจ้าสิเกี่ยวต่ำๆได้พี่น้องเอ้ย
ลำใหญ่
ลำมันใหญ่2 กอ 3 กอเต็มกำ ถ้าบ่สีไปเกี่ยว โกงหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> เอาคันสิเกี่ยวสูงบัด ลำมันน้อยไปเนาะเพื่อสิเต็มกำบาดนี่ พี่แดะ
เคยไปบ่
โอ้ย ปีกายนี่บ่ ไปอยู่
ไปเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้กายได้เทื่อหนึงเนาะ หลายเทื่ออยู่เลย
ดุเนาะเจ้าก็ได้ ไปชกแท้
โอ้ ยังมีเงินได้เนาะ ย่องเลย
ว่ามาอยากไปบุญอีกพี่น้องเอ้ยยืนจับกล้องในกันเอาน้ำตาแตกตาแตกนะ
<laughs>
นอนเผางัวเผาควายอยู่นะเนี่ยจะไปกับลูกบ่แรงนี่
ใครพอ ไปดินก่อนมาแดง นอนเผาคุ้ยได้จ้ะ
เอาไม่ช่างคุยกับผูไว้
บัก เอาเวียนรุดบ่
ดึกใจ
ดุนเฮียเลยเนาะ
ตอกรักจนจำดิน
รุดเฮียยังไง
บ้านใครก็ก่อไว้เลย นี่บ่ไปแล้ว
ไฟพอขี่มักเซลือ
อ้อ กิ่งห่อนยังใจขาด
ไฟพอ ฮะ เอาไปขี่มักไซเดอร์ได้
ครับ ตกคนมักตกใจเนาะ
เราบ่เจ้าเฮิงมันจะได้เลิกได้น่ะ
เอาหมักอัตรูดได้
เอออ้อหมักตะลุดให้เนาะลุงจ้างแล้วหมักตะลุด
เอา ขี่กระรูดเนาะขึ้นไปพอลูกว่าอ้าว คนแนวประทีปประจัก
พ่อกับลูกนี่
เอาเนาะ
สังเว้นใครเรื่องยังว่าแม่สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
<laughs>
ผักได้เนาะ
แต่ว่าเรื่องมาเถ่าจักดิ
ลืมเถ่า <laughs> ขึ้นไป ยันใจขาดจะครึ่งเทิงผม
ใช่ที่ตะกี้อันว่าสีเพิ่นน่ะบ่ไปเชือนเท่าแก่น้องน่ะเนาะ แต่ขึ้นอันรถไฟบ่เฮ้ย
รถไฟ
ไปชวนแก่น้องเด้
อันประดิน
เห็นบ่ได้ไปอันคุณเจ้าไปกับตะแก
สวนสนุก
เออแม่นนะ
เจ้าไปกับลูก สา
ไปเล่นสวนสนุก ขึ้นรถไฟสูงอ่ะเนาะว้า
ไป สูงบัดนี้เด่นขึ้นวงหั้นนะ
ยิงชา
ชิงช้า
บ่แม่นสิงซ่า
บ่แม่น
อันยัง
จะขึ้นรถไฟเนี่ยเนาะ
มีไฟเล่นตามล่างนะ
รถไฟเหาะบ่
รถไฟเดินตามราง
ว้า ตกใจพี่น้องเอ้ย
ลูกบัดยากอันนี้คนบัดนั่นจอด
เพิ่นว่าบ่จอดมันจะยังให้เพิ่นนะ
ลูกไปไข่บีบัวอยู่เพิ่งค่ะ เราขึ้นแล้วเนาะไปหยุด
แกจ้างให้บ่
เจ้า
เขาแกจ้างให้
สละบุรี โอเคน้อง
นี่ไปเห็นแน่นอนไปเนาะสักเพิ่นไปให้
เนี่ย
ไปติดต่อเลย
จับพริกกันเนาะ
เราอยากไล่อยู่คนน่ะลุงก็มาว่าเราอยากไล่นะหน้าแต้มลงมาวันใดก็วัดนั่นน่ะ มาเล่นนมงัวเหรอ
เพิ่นเฮ็ดฟาร์มงัวบ่บัดนี่
เอาไว้นมงัวเหรอ เราเลี้ยงงัวพันธุ์
คือ
แต่งเราดูแล้ว
พันหดพันนั่นลูกเขา
ยัง
เอามันมี 2,000 บ่นี่
แม่น นี่จะไปเลย
โอ้ย หมามันสีลำแล้วนี่
อะไรคือเป็นกันแบบ
กันแท้
ตัวเกี่ยวครับ
กันนี่บ่
ตัวนี้ผู้ข้างนะ
นี่จังละแต่ข้าคงอย่าง
นี่บ่ มีสองแนวบ่
นี่ก็เรือ
บ่ได้กระปุกบ่
แม่ แต่คำนี้เสียใจแล้วบ่
จักนาทีเลย
บ่จักดอก
เห็นอยู่บ่
บังไฟเงียบๆนี่บ่
อันนั้น <laughs> พยายามมันแหละ
13 นาทีเลย
ฮะ ไอ้เบิ่งดู
เบิ่งอยู่ เบิ่ง
13 นาที
แม่นอยู่เราก็เบิ่งเป็นอยู่ติ
เบิ่งเป็นอยู่ซะเนาะ
เป็นอยู่คนบอกเราเนาะเบิ่งให้มันเลย เราก็บ่มีเราต้องดู
เมื่อก็ใกล้เพื่อนอีกพี่น้องแล่นมาพุ่น
โอ้ยไก่เพิ่นตายเมื่อวานนี่ ไก่บ่สี
บ่จื้อไก่
บ่จื้อไก่เขา
มันมาจื้อไก่มาค่ำๆแต่ในมื้อไงบ่ได้เบิ่ง
จะต้มอยู่บ่จ๊ะ
ถามว่าจื้ออยู่บ่ไก่จื้ออยู่ พอเมื่อ แมงวานนี่หนีบกับคอกน้ำติดกับผาเฮือน
ตายพอโลตายจริงๆนอน
ตายจนเป็นนอน
เนาะ
เอาไม้ต้องๆเลย คือติงเหรอเอ้ายังอยู่บ่วะ
ไม่ได้แบบไม่นอนจริง
เบิ่งเองว่าไม่นอนติงฮะโต
ลึกเนาะโพดโพ
ไก่งามครับ
เดี๋ยวพ่อคนนี้เมื่อใส่ไก่ใส่ปลา เขาสิแล้ว
เกี่ยวเขาได้เอามานาตัวไหนมันนั่น
จะมานาอยู่
เป็นคนรักอยู่เฮือน
มันไปไม่น่าสิ
มีคน
14 นาที
นะ พ่อบาทนะพี่น้องเนาะ ใจเมื่อได้ผู้ใดงัวควายจะบ่สีซื้อกันพี่น้องเอ้ย
กล้วยดึงบ่ไป
ควายหรือหยาบเนาะ
บอกหมู่จะลดเป็นข่อยนะขาย5,000กล้วยแบบนี้นะ
เลยเอาโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ เกี่ยวข้าวนาแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะ ลุยพุ่นมื้ออันนี้ หาซ้ำแต่ตอนแดงพี่น้องเอ้ย ยามแดงๆนี่มันเกี่ยวอยู่นี่ตอนเที่ยงๆ ตอนเช้ารอบเช้าแล้วไปพุ่น โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บอสซี ขอตัวลาไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดกับพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC สุคนเนาะที่เข้ามาติดตาม รับชมทางคลิปบอสซีแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาจังใดก็ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี